สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลในช่องนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันนะครับทุกๆคนอย่าลืมยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละ1ทีเพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปนิดนึงก็แล้วกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีประเด็นอะไรมาฝากทุกๆคนกันบ้างถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยครับ มาเริ่มต้นกับเดียโก้โจต้าก่อนเลยก็แล้วกันนะครับล่าสุดแกก็ได้เปิดเผยถึงการดีใจหลังจากที่ได้ชูเสื้อของลุยดิอาซเพื่อเป็นการให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมจากการที่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยถูกลักพาตัว ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับเกิดเหตุการณ์สุดช็อกกับครอบครัวของลุยดิอาซนะครับเมื่อลุยมานูเอลแล้วก็ซิเนลิสมาลูอันดาคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของเจ้าตัวเนี่ยถูกคนร้ายลักพาตัวไปก่อนที่ต่อมานะครับสามารถจะช่วยเหลือคุณแม่ออกมาได้แล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบตัวคุณพ่อนะ ทำให้ดีอาร์สนะครับไม่สามารถลงสนามช่วยสโมสรลิเวอร์พูลในเกมที่เปิดรัง เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์3-0จากประตูของเดียโก้โชตาดาวินนูนเยสและก็โมเมดซาลาห์ ในรายการพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ทางโจต้าเนี่ยที่ฉลองหลังยิงประตูแรกโดยการชูเสื้อของดีอาร์ส เขาเนี่ยกล่าวหลังเกมเอาไว้ประมาณว่า ลุยส์อยู่กับเราที่โรงแรมและจากนั้นเขาก็ต้องรีบกลับบ้านมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆผมไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะทำยังไงหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเอง เขากำลังจะลงเล่นผมได้เล่นแทนเขาและผมก็แสดงให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยอยู่เคียงข้างเขาและหวังว่าทุกอย่างจะปลอดภัยดี มันเป็นไปไม่ได้ที่จะคิดถึงสถานการณ์เช่นนี้หากเกิดขึ้นเราทำได้เพียงแค่ให้กำลังใจเขาและทำให้เห็นว่าเราเนี่ยอยู่ข้างๆเขา เดียโก้โจตาก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของทางครอปกันต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาให้กำลังใจทางหลุยส์ดิอาซนะครับก็ยังคงอยู่กันกับควันหลงลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยหลุยส์ดิอาซเนี่ยก็รับทราบข่าวร้ายจากบ้านเกิดว่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยถูกลักพาตัวที่ประเทศโคลัมเบียและเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งมือค้นหาอยู่นะครับ โดยในภายหลังเนี่ยแม่ของดังดิอาซได้รับการปล่อยตัวแล้วแล้วก็ปลอดภัยดี แต่เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งมือในการตามหาคุณพ่อต่อนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลปรากฏใดๆเพิ่มเติม โดยหลังเกมนะครับทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อเกมการแข่งขันรวมถึงเรื่องราวของลุยดิอาสด้วยนะครับว่าคล็อปเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างคล็อปเขาบอกว่าฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันเนี่ยมันดีมากๆสำหรับเรา เราลงเล่นในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมันเป็นวันที่แย่จริงๆ สุดท้ายโดยผลการแข่งขันออกมาดีเยี่ยมและสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เพื่อพี่น้องของเราก็คือเราต้องคว้าชัยชนะให้ได้ในเกมนี้ ซึ่งมันอาจจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของเขาได้บ้าง สิ่งที่เราสามารถทำได้เราจะทำทันทีสิ่งเดียวที่เราทำได้คือสู้เพื่อพี่น้องของเรา เราทำไปแล้วร่วมกับสโมสรและนั่นคือสิ่งที่นักเตะทุกคนต้องทำ ทุกคนคิดว่าเคยประสบการณ์ทุกอย่างมาแล้วหลังจากที่ผ่านการแข่งขันไปมากกว่า 1,000 เกม แต่มันไม่ใช่เลยสิ่งนี้มันไม่ใช่สำหรับเราชัยชนะครั้งนี้สำหรับลูโซหรือว่าลุยดิอาสและครอบครัวของเขา เราทุกคนร่วมอธิษฐานเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดี เจอร์เก้นคล็อปก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับข่าวหลังเกมและบทสัมภาษณ์ของทางเจอร์เก้นคล็อปกันอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับเพราะนอกจากที่ทางคล็อปเนี่ยจะให้กำลังใจหลุยดิอาสนะครับเขาก็ได้มีการยกย่องแข้งของสโมสรลิเวอร์พูลเอาไว้2แข้งด้วยนะว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยมมากๆโดยนักเตะคนแรกนะครับก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะถูกจับมาเล่นในตำแหน่งเบอร์ 6 แต่ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับรวมไปถึงโดมินิกโซบอสไลหรือว่าบางคนจะเรียกว่าโซโบโซไลก็ได้นะ โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับในเกมนี้ก็ทำไปได้2 แอสซิสต์ โดยคล็อปนะครับเขาพูดหลังเกมประมาณว่าผมพอใจกับแม็กอลิสเตอร์มากๆเลยนะกับตำแหน่งเบอร์ 6 ของเขา โดยเฉพาะในเรื่องของการโต้กลับเขาอยู่ตรงนั้นเขาเก่งเรื่องนี้มากๆนั่นคือเหตุผลที่เราเนี่ยส่งเขาลงไปเล่นตรงนั้น เขาทำหน้าที่ได้ดีในการดวลตัวต่อตัวและสร้างสรรค์เกมร่วมกับเทรนต์ในบางช่วงซึ่งมันมีประโยชน์มากๆมันสนุกมากๆนะที่ได้เห็นเด็กคนนี้ผมหมายถึงโซบอสไลน์นะลงเล่นและได้เห็นว่าเขาเนี่ยรักการเล่นของเขามากแค่ไหนและมีความเป็นผู้ใหญ่มากแค่ไหนในสนามด้วยการทำได้2 แอสซิสต์เจอร์เก้นคล็อปก็พูดเอาไว้ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาปิดท้ายกับข่าวตลาดนักเตะกับเจ้าคาวินฟิลิปกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดมันมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพร้อมแล้วที่จะปล่อยคาวินฟิลิปออกจากสโมสรนะครับโดยระบุราคาเอาไว้ที่50ล้านปอนด์ ก็สำหรับคาวินฟิลิปนะครับก็ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างผิดหวังกับการที่ย้ายไปอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในช่วงปี 2022 นะนับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแกก็ได้ลงสนามไปเพียงแค่27 นัดเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำประตูไม่ได้รวมถึงแอสซิสต์ไม่ได้สักครั้งเดียวนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแข้งในตำแหน่งกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรดี้เบร์นาโดซินวานะครับมันก็เลยทำให้โอกาสของฟิลิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆที่จะถูกรับเลือกอันนี้ขนาดเรายังไม่นับรวมจอห์นสโตนแล้วก็ลิโก้โดวิสอีกนะครับที่บางนัดเนี่ยทางเป๊ปก็ได้ขยับเอาทั้งคู่มาเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับทำให้โอกาสที่มันจะตกไปถึงทางคาวินฟิลิปเนี่ยจากน้อยอยู่แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นน้อยมากๆและล่าสุดนะครับสื่ออย่างสปอร์ตโมก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยทางคาวินฟิลิปก็เริ่มรู้ตัวเองแล้วนะครับว่าเขาคงจะไม่ได้ไปต่อกับทีมและก็พร้อมแล้วที่จะออกจากทีมเช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็มีสื่ออย่างเดอะมิลเลอร์นะครับได้อ้างว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่ทางคาวินฟิลิปเนี่ยต้องการที่จะออกจากทีม และทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันที่จะปล่อยเขาเพียงแต่ประเด็นก็คือราคาค่าตัวมันจะต้องเหมาะสมซึ่งเห็นบอกว่ามันอยู่ที่ประมาณสัก50ล้านปอนด์นะครับน่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพอใจ ซึ่งถ้าหากจะถามว่าแล้วในตอนนี้มีทีมไหนบ้างที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเขาในตอนนี้หลักๆก็จะเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละไม่ว่าจะเป็นสโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้กำลังมองหาแข้งกองกลางตัวรับอยู่ แล้วก็ลงไปถึงสโมสรยูเวนตุสที่ในตอนนี้เนี่ยกำลังหาแข้งกองกลางที่จะเข้ามาเสียบแทนในตำแหน่งของปอป็อกบาที่กำลังโดนแบนอยู่ประมาณสัก7เดือนนะครับก็แบนกันแบบยาวๆนะรวมถึงสโมสรนิวคาสเซิลในตอนนี้ก็กำลังหาตัวแทนของซันโดโตนาลีที่โดนแบนไม่แตกต่างกันกับปอป็อกบาเช่นเดียวกันนะครับแต่โตนาลีเนี่ยโดนแบน10เดือนนะครับอันนี้ยังไม่นับรวมทีมอื่นๆที่มีข่าวลือกับเขาปะปายนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนโตอาร์เซนอลแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันอะไรประมาณนี้ก็เห็นบอกว่าก็ติดสถานการณ์ของเขาอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้นะ โอ้โหก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าสโมสรลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวของเจ้าคาวินฟิลิปจริงๆเนี่ย ต้องทุ่มเงินสูงถึง50ล้านปอนด์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถึงเวลาในตลาดนักเตะมันเปิดขึ้นแล้วเนี่ยทางเจอเก้นคล็อปจะจริงจังกับเจ้าคาวินฟิลิปคนนี้มากหรือน้อยแค่ไหนนะครับยังไงก็ติดสถานการณ์กันต่อไปกันแล้วกันนะครับเดือนมกราคมรู้กันแน่นอน ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันที่น่าสนใจนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยกันละกันนะครับและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยกันแล้วกันนะสวัสดีและสวีดัสครับ